อ่ะโจโจ Royale Pass ซีซั่นใหม่ก็มาแล้วนะฮะ และแน่นอนนะครับในวันเองผมก็มีมาแจกอีกเหมือนเดิมเหมือนเคย สาม รางวัลนะครับ กติกาเดิมเลยไปแชร์และไปคอมเมนต์ใน Facebook ของผมนะฮะ ที่มีคลิปนี้แปะอยู่ หรือจะมาคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้แต่ก็ต้องแชร์ใน Facebook อยู่ดีนะฮะอ๋อใช่และอีกเรื่องหนึ่งนะครับตรงนี้เองไอ้ตรงหน้ากากนี้นะฮะเพื่อนๆก็สามารถรับฟรีได้นะเพียงแค่เพื่อนๆทำภารกิจทั้งหมดเนี่ยให้ได้จำนวนที่ต้องการแล้วก็ให้ได้จำนวนที่สามารถแลกได้นะครับพอเราได้ครบแล้วเราก็เลื่อนไปหน้าสุดท้ายนะไปแลกด้วย ยู ซี แล้วก็จะได้ของที่ต้องการ Ocean Crystal เนี่ยสามารถเอาไปแลกของใน Battle ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเก็บไว้ถ้าเก็บได้เก็บเยอะๆครับดีมากและบางทีเราก็สามารถไปแลกของ Exclusive อย่างเช่นตัวหุ่นยนต์ Spider-Man หน้าโง่ของผมที่อยู่ไหนแล้วน่ะ เนี่ยวิ่งตอกแตกตอกแตกอยู่ขวามือนั่นน่ะซึ่งมีประโยชน์ไหมไม่มีแต่แลกทำไมไม่รู้แต่มันก็โอเคมันก็เท่ดีแหละ RP m8 นะฮะก็ผมมีอยู่แล้วก็อัปเกรดไปเลยละกัน ในธีมคาร์บอยเดี๋ยวค่อยรับทีเดียว เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับด้านซ้ายมือบนกดไปเลยแล้วถ้าเกิดว่าเรามี ยู ซี เหลือๆเยอะก็แน่นอนไปซื้อได้เลยนะครับนี่แพ็คนี้ซื้อไปเลยสี่รอบเผื่อกันเหนียวไว้เผื่อเราไม่ได้เล่นช่วงหนึ่งนะฮะพอเสร็จแล้วก็กดรับให้หมด ทางด้านของชุดใน RP ซีซั่นนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของชุดนี้ในเบื้องต้นนะครับชุด Cactus Constable ซึ่งผมก็เฉยๆนะไม่ได้อะไรมากแล้วก็ตัวปืนนะครับ Play Date คิว บี ยู น่ารักดีสวยดีสวยดีเดินลงมาหน่อยก็จะเป็นทางด้านของตัวกระเป๋านะครับ Magic Box เป็นกระเป๋าที่ผมเฉยๆนะแต่ดูเหมือนหน้าคนมากมันถึงดูเหมือนหน้าอะไรสักอย่างมากๆเลยเหมือนมีแบบลูกตาสองอันแล้วก็ยิ้มอยู่ตัว emote ฟรีนะครับ เสยผมสักหน่อยแบบเท่ๆหล่อเท่ RP Avatar ที่ห้อยกระเป๋า Mumu Ornament ตัวระเบิดนะครับ Mumu Grenade ตัวชุด Sloppy Shirt เครื่องบิน Playdate ก็เก๋ดีนะอันนี้ Emote Scarlet Ranger ยู เอ็ม พี Free Eagle View นะครับ ตัว Scar L ในรอบนี้นะ Peak Performance ซึ่งเป็นปืนที่ไม่ได้โดดเด่นเท่าซีซั่นก่อนๆเท่าไหร่ แต่ก็นะไม่เป็นไร แล้วก็สุดท้ายแล้วก็เป็นชุด RP ร้อยนะครับ ซึ่งเป็นของแดงถึงสองชิ้นด้วยกัน อันนี้ถือว่าดี ก็เฉยๆไม่ได้อะไรมากสำหรับผมนะ บางคนก็อาจจะชอบแต่ผมเฉยๆมากๆ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็นพาร์ทเนอร์กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมแอด ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ และก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นทางด้านของที่ให้แลกของ และแน่นอนว่ากล่องในซีซั่นนี้ก็จะเป็นกล่อง RP สิบห้า สิบเอ็ด แล้วก็ หก นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ลงมาอีกก็จะเป็นทางด้านของของที่ให้แลกในซีซั่นนี้ ซึ่งซีซั่นนี้สิ่งที่ผมสนใจจริงๆนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของชุดคาสิโนโมกุเซตที่ดูน่าสนใจมากๆ และดูเก๋ดีอ่ะผมชอบ และนี่ก็คือ skin โมซินนะ แต่ skin โมซินก็น่าสนใจนะ เพราะว่าในเกมนะตอนนี้มี skin โมซินแค่ สอง กระบอกด้วยกันก็คือชีสแล้วก็อันนี้นะครับ เลยไม่รู้จะแลกกันไหนดีเออถ้ามาซีซั่นก่อนก็คงแลกสักอย่าง อ่า แล้วก็มีตัวมอไซค์นะครับแคมิเลียน ก็โอเค ตัวแว่น ให้ตัวแว่นดูน่าสนใจดีนะ ดูเก๋ดี แล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรฮะ ก็ไหนๆแล้วก็ปลดล็อกแล้วก็สักหน่อยแล้วกัน เราจะ อัดหนัก อัดเต็ม โอเค ห้าสิบแปดแล้ว ไม่เป็นไร ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาอัดต่อเรื่อยๆนะครับ และอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมอยากจะเสริมเพิ่มเติมนิดหน่อยนะฮะ เกี่ยวกับกิจกรรม Jujutsu Kaisen นะครับ ณ ตอนนี้นะครับก็มีกิจกรรมที่เพื่อนๆสามารถร่วมสนุกกันได้ เพื่อที่จะเอาชุดถาวรนะ ย้ำว่าเป็นชุดถาวรนะครับ ถ้าเกิดเลื่อนลงมาด้านขวามือเพื่อนๆจะเห็นเลยนะ มีชุดถาวร และก็มีทางด้านของหัวถาวรอีกด้วยนะ และกิจกรรมนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆล็อกอินมาในเกมนะครับ และเล่นกิจกรรมให้ครบตามที่เขาระบุไว้นะ เพื่อนๆก็จะได้ลูกไฟนี้มานะครับ และลูกไฟนี้นะครับก็จะทำงานเหมือนกับ stamina หรือก็คือตราเงินก็ได้ จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ เพื่อที่จะเอาไว้แลกกับการใช้ skill ใส่ monster นะครับ และ monster ที่เพื่อนๆจะเจอนั้นก็จะสุ่มมาเรื่อยๆ จากกระดานด้านซ้ายมืออย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไอตัวงูตัวนี้นะครับ High Level Curse Spirit ก็จะมีการโจมตีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นด้านขวาล่างเลยนะ มีแบบที่ใช้ลูกไฟ หนึ่ง ชิ้น หก ชิ้น และ สาม ชิ้นนะครับ หนึ่ง ชิ้นทำ damage หนึ่งร้อย หก ชิ้นทำ damage เก้าร้อย และ สาม ชิ้นทำ damage หกร้อย นะครับ การที่จะใช้ให้คุ้มนั้นก็คือการที่เราจะประหยัดที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในการจัดการ monster ตัวหนึ่งนะครับ ถ้า monster ตัวนั้นมีเลือดเยอะมากจริงๆ ใช้แบบ หก ลูกไฟหรือ damage เก้าร้อย ไปเลยก็ได้นะครับ รัวๆไปเลย จนกระทั่งเหลือจำนวนที่เราสามารถบริหารได้ด้วยสอง skill ก็คือ skill ที่ทำหนึ่งร้อย damage กับ หกร้อย damage นะครับ อย่างเช่นกรณีนี้เหลือเลือดอยู่ ห้าร้อย ใช่ไหมครับ ผมก็คงไม่ใช้แบบ หนึ่งร้อย damage ห้ารอบหรอก เพราะมันจะใช้ลูกไฟถึง ห้า เม็ดด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ damage หกร้อย ไปเลย ก็จะใช้เพียงแค่ สาม ลูกไฟเท่านั้นนะครับ การทำอย่างนี้นะครับจะทำให้เราสามารถบรรลุภารกิจได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ จนกระทั่งเราสามารถปลดล็อกชุดได้อย่างแน่ๆโดยการันตีนะฮะอ๋อใช่ ก่อนที่เราจะไปแจก ยู ซี กันนะครับ ผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าสปอนเซอร์ในคลิปนี้ที่ผมสามารถเอามาแจกได้ก็คือทางด้านของ Razer Gold นะครับ และเนื่องด้วยที่ว่า RP m8 นั้นก็ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทาง Razer Gold เองก็ได้จัดกิจกรรมสุดพิเศษให้กับเรานะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเติมเงินด้วย Razer Pin ไม่ว่าจะเป็น สามร้อย หรือ ห้าร้อย นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ item สุดพิเศษไปเลยทันทีนะครับ Exclusive สำหรับ Razer Pin เท่านั้นนะและไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็มาแจก ยู ซี กันหน่อยแล้วกัน ผมเอาจริงๆผมก็ลืมแจกมาสักพักแล้วแหละ คนแรกเลยก็เป็นน้องสาวของผมเองเจ้าชี และคนที่สองนะครับก็จะเป็นทางด้านของน้องปลาฉลามก็เป็นอีกน้องคนหนึ่งของผมนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายอ่าอันนี้ผมไม่รู้จักนะ แต่ก็ยินดีด้วยนะ ทุกคนที่ได้พูดถึงไปก็ได้รับไปคนละ หนึ่งร้อย ยู ซี นะครับ และไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เตือนด้วยการส่งไก่เป็นสิ่งตอบแทนละกันนะครับ และก็อย่าลืมนะว่าทางด้านของเพจ Midas Boy ก็ยังมีกิจกรรมลอตเตอรี่อยู่นะครับ ผมได้เติม ยู ซี เข้าไปมูลค่าร้อยหนึ่งนะครับ เพราะงั้นแล้วก็จะได้ถึง สาม ตั๋วด้วยกันก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะเผื่อได้ ยู ซี เพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ยินดีกับทั้ง สาม คนนี้ด้วยนะ และแน่นอนนะครับเผื่อใครอยากจะร่วมสนุกขำๆนะก็เพียงแค่ส่งไก่ฟรีหรืออะไรก็ได้นะครับ ช่วงไหนที่ผมทำคลิปอยู่แล้วบังเอิญว่าผมเห็นชื่อของเพื่อนส่งไก่มาล่าสุดพอดีพอดีนะครับ ผมก็อาจจะแจก ยู ซี ในคลิปคลิปนั้นก็เป็นได้ และไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอสักรอบดีกว่ามันมันคันไม้คันมือมากเลย โอ้ปิดคลิปไปเลยแม่งเอ้ยจบจบจบพอกัน